คนก็ว่า ศาสนาก็เหยียบย่ำสาบแช่งเป็นแรง
ตลาดนัดนะครับของวัดเมืองนานี่ครับสักครู่ครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี่ครับไม่กี่อึดใจนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ชม นะครับ เพราะว่าเรามาร่วมใจกันกู้ภัยน้ำท่วมนะครับทุ่งเสลี่ยมร่วมใจกู้ภัยน้ำท่วม เดินก็มาทางด้านหน้าเวทีนะครับจะอยู่ด้านขวามือนะครับอยู่ด้านขวามือ ครับก็ขอ กราบเรียนเชิญเลยนะครับ และได้ออกประชาได้ประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุ
ทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องรู้ในวันวานได้หรือไม่ คนที่ไม่แน่นอนมากมาย ฉันกลัวทำ อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิด
นะครับมาจากอำเภอสวรรคโลก นะครับโดยเฉพาะน้องๆศิษย์ สวรรค์อนันต์นะครับซึ่งก็ ผมในอำเภอทุ่งเสลี่ยมนั้นก็เป็นศิษย์สวรรค์นะครับปี 2554 ที่ผ่านมานั้น น้ำ
โอเคค่ะ
จากลา จะไปซบหน้า กับอกแม่เอ๋ย เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ชมไพรชม ขันบทเพลงจากใจ หรือพนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ผสมเสียงเพลงศึกษา ที่มาของเสียงดนตรี ดูเรื่องราวหมอ
ถึงความรู้สึก ลองยังผู้คนในแท่ก็ยามนี้เราจึงมาร้องเพลงกับกล่องบรรเลงเสียง เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหา ทอง ลองยังผู้คนในแท่ก็ยามนี้เราจึงมาร้องเพลงกับกล่องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความศิวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกา สู่ความแห้งแล้งบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหา ทอง ชุ่มชื่น กลายเป็นร้อน เป็นแรงละแหงละเหือ มีความศิวิไลเมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินเป็นรอดเรือแม่ลูกอ่อนหากินเราไม่เบียดเบียนกันละกัน ต้นไม้งามคนงามงามน้ำใจไร มีสัตว์ป่า ขอบคุณสำหรับวันนี้นะขอบคุณน้ำใจทุกท่าน